ไป อันหนูไปใกล้ๆปาน
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
กล
สกลนครอยู่สวนอะไร
ทุเรียน
สวนทุเรียนอ่ะพูดดีๆ
พริก
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ลูก <laughs> เนื้อที่8ไร่ แต่ปลูกจริงๆประมาณ6ไร่กว่า
พริกอร่อยนะ
ใช้ ปลูกไปประมาณกี่ต้นกี่นะ160ต้นเหรอ ก็มีพันธุ์อะไรบ้างนะ
หมอนทอง
นั่นอะไรอีก
ก้านยาว
นั่นอะไรอีก
กระจิบ
นั่นอะไรอีก
มูซานคิง
โอเค มีมูลสารคิง มีกระจิบ มีก้านยาว มีหมอนทอง นี่นะครับ
กินพริกไหม
เนื้อที่8ไร่ เราให้ดู
แม่นี่อะไรอ่ะ
เสาหลักเมือง
มั่วนี่ก็อย่ามั่ว
เสาหลักสวน
พริกไหม
อากาศหนาวมาก
อร่อยนะ